ครับท่านผู้ชม10,000 กิโลเหลือเชื่อครับ ก็ทำเองได้ทำครับ ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้10,000 กิโล อันนี้คือของใหม่นะครับแอดมินไม่ได้เบิก part แท้ของห้างนะครับ แต่เบิกของ มีคุณภาพเทียบเท่านะครับ ประมาณนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเบิกห้างทุกอย่างยกเว้น ตัวสำคัญมากๆนะแต่ว่ากรองนี่อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ถ้าเลยจากบริษัทที่แบบเชื่อถือได้อะไรพวกเนี้ยนะ อย่าไปใช้นะครับ ถ้าเป็นเดนโซ่ก็ขอให้เป็นเดนโซ่แท้ นะครับ ถ้าเป็น ไอซินก็ขอให้เป็นไอซินแท้นะครับ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องไม่ออกยังไง ให้ใช้ เบิกศูนย์นะครับ เบิกศูนย์ราคานี่มัน เขาเรียกไป600กว่าบาทแล้วครับ500ไปปลายถ้าไปซื้อศูนย์บวกแวตก็600กว่าบาท